大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวพูดจีนเก่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้มีข่าวนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ก็เป็นข่าวดังในจีนเลยนะคะ เกี่ยวกับหนุ่มอู๋อี้ฝานนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครติดตามอยู่เนี่ยก็น่าจะเห็นข่าวของหนุ่มอู๋อี้ฝานคนนี้นะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเข้าไปในเวยป๋อนะคะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับ1เลยนะคะว่าอู๋อี้ฝานถูกจับนั่นเองนะคะ ซึ่งภาษาจีนที่ขึ้นนะคะ ก็คืออู๋อี้ฝานเป่ยสิงจื้อ ซึ่งอันนี้นะคะก็แปลว่าอู๋อี้ฝานถูกจับนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยเอาข่าวของหนุ่มอู๋อี้ฝานนะคะ มาแปลให้กับเพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ในเนื้อข่าวเนี่ยก็แปลคร่าวๆจะได้ประมาณว่าหลังจากที่มีการสอบสวนนะคะของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็นายอู๋อี้ฝานนะคะ อายุ 30 ปีนะคะ เป็นชาวแคนาดาเนาะถูกตำรวจนะคะของเฉาหยางเนี่ยจับกุมนะคะในข้อหาว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในการข่มขืนนะคะ แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยก็จะดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราลองมาดูข้อความนะคะที่ทางผิงอานเป่ยจิ้งเจ้าหยางนะคะ เขาโพสต์กันบ้างนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าสำนักตำรวจเฉาหยางนะคะที่เป่ยจิงเนาะที่ปักกิ่งนะคะ เขาโพสต์ข้อความไว้ว่านะคะ针对网络举报的ซึ่งตรงประโยคนี้นะคะ ก็จะแปลประมาณว่าจากการรายงานนะคะ ก็คำว่า举报นะคะ คือรายงานนั่นเองนะคะหวังลั่วเนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตเนาะ ก็จากการรายงานนะคะ ก็บอกว่าอูห某凡多次诱骗年轻女性发生性关系สำหรับประโยคตรงนี้นะคะ เขาใช้คำว่าอูหมู่ฝานนะคะ ก็เป็นการเขาเรียกว่าจริงๆก็คือในอู่อี้ฝานเนี่ยแหละ แต่มันมีคำว่าหมู่นะคะ ก็เป็นการใช้เรียกบุคคลนะคะ ที่ไม่ระบุเจาะจงนั่นเองนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าอู่อี้ฝานเนี่ยตัวสื่อตัวเนี่ยแปลว่าเยอะนะคะ ซื่อก็คือครั้งนะคะ หลายครั้งเลยนะที่เขา诱骗年轻女性发生性关系ตรงนี้นะคะเราจะแปลว่าทำการหลอกลวงนะคะล่วงละเมิดผู้หญิงนั่นเองนะคะ หลอกลวงมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคำว่าโยเพียนเนี่ยก็คือการล่อลวงนะคะเหนียนชิงก็คือวัยรุ่นอะไรแบบนี้ค่ะห女性ก็คือผู้หญิงนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าล่อลวงเด็กสาวเนี่ย 发生性关系ตรงคำศัพท์ตรงนี้นะคะ发生性关系เราแปลว่ามีความสัมพันธ์ มีก็พูดง่ายๆว่ามีอะไรกันนั่นแหละค่ะ หรือว่ามีเซ็กส์นั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยในประโยคถัดมานะคะ เขาก็บอกว่า等有关情况ก็พูดง่ายๆว่ารอให้มีสถานการณ์เพิ่มเติม หรืออาจจะประมาณว่า รอสอบสวนเพิ่มเติมอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเติงเนี่ยแปลว่ารอนะคะโยกวนก็คือเกี่ยวกับอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วคำว่าฉิงขว้างเนี่ยก็คือสถานการณ์นั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมาค่ะบอกว่าจิงจิงฟางเตี่ยวฉา ตรงนี้นะคะเราแปลว่า หลังจากที่ตำรวจนะคะได้ทำการสอบสวนนะคะ ก็คืออูโหม่ฝานน่ะเขายังคงใช้คำว่าอูโหม่ฝานอยู่นะคะ ก็คือนายอูอี้ฝานเนี่ยวงเล็บนะคะหนาน ตรงนี้ก็คือ ผู้ชายนั่นเองนะคะ30岁ก็คือ 30 ปี พูดง่ายๆว่าอายุ 30 ปีนะคะ เจียหนาต้าจีตรงนี้นะคะแปลว่าเป็นชาวแคนาดานั่นเองนะคะ ซึ่งเจียหนาต้านะคะก็คือแคนาดานะคะ จีเนี่ยเราแปลสามารถแปลได้ว่าบ้านเกิดก็ได้นะ หรืออาจจะแปลว่าภูมิลำเนาก็ได้นะคะ ประโยคต่อมานะคะ เขาก็บอกว่ายินเช่อเสียน เฉียงเจียนจุ้ยตรงนี้นะคะก็จะแปลได้ประมาณว่าต้องสงสัยในคดีข่มขืนนั่นเองนะคะคำว่าอินในที่นี้นะคะคือสาเหตุนะคะ ทีนี้คำต่อมาคือเช่อเสียน เช่อเสียนตรงนี้นะคะเราแปลว่าต้องสงสัยนั่นเองนะคะ แล้วคำต่อมาค่ะก็คือเฉียงเจียนคำนี้นะคะแปลว่าข่มขืนนะคะ จุ้ยเนี่ยก็สามารถแปลได้ว่าตัดสินลงโทษนะคะ หรืออาจจะแปลได้ว่าโทษเฉยๆก็ได้นะคะ หรือแปลว่ามีความผิดอะไรแบบนี้ค่ะ ก็พูดง่ายๆนะคะว่าประโยคนี้เนี่ยก็แปลประมาณว่าต้องสงสัยว่าข่มขืนนั่นเองนะคะ หรือต้องสงสัยว่ามีความผิด ข้อหาข่มขืนนะคะ หรือภาษาไทยนี่เราก็คือข้อหาล่วงละเมิดทางเพศอะเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้ไปต่อกับประโยคถัดมานะคะ เขาก็บอกว่า目前已被朝阳公安分局依法刑事拘留ตรงนี้นะคะก็แปลประมาณว่า ตอนนี้ได้ถูกตำรวจเฉาหยางนะคะ จับกุม ตามกฎหมายคดีอาญานะคะ ก็คำว่ามู่เฉียนนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะ อีเป้ยเป้ยเนี่ยแปลว่าถูกนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยถูกเจ้าหยางกงอันเฟินจี ก็คือตำรวจเฉาหยางนะคะ อีฝาเนี่ยก็คือเหมือนการลงโทษตามกฎหมายนะคะ แล้วก็สิงชื่อจื้อหลิว ตรงนี้นะคะ แปลว่า จับกุมตามคดีอาญานั่นเองนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าคุมขัง ใช่ไหม ไม่ใช่ ควบคุมตามคดีอาญานะคะ ซึ่งคำว่าจื้อหลิวเนี่ยเขาแปลว่าจับกุมนะคะ หรือแปลว่า ควบคุมตัวก็ได้ค่ะ ส่วนคำว่าสิงชื่อเนี่ยคือคดีอาญานะคะ ประมาณนี้เนาะ และประโยคสุดท้ายนะคะ เขาก็บอกว่า案件侦办工作正在进一步开展ตรงนี้นะคะก็จะแปลได้ว่าจะทำการ สอบสวนคดีเพิ่มเติมต่อไปประมาณนี้นะคะคำว่าอ่านเจียนนะแปลว่าคดีนะคะจนป่านกงจั่วนะคะ ก็คือการสอบสวนนะคะ เจิ้งจ่ายจิ้นอีปู้เจิ้งจ่ายก็คือตอนนี้เนี่ยจิ้นอีปู้ก็คือ ไปอีกขั้นอะไรประมาณนี้นะคะค่ายจานก็คือแผ่ขยาย ก็พูดง่ายๆแปลโดยรวมนะคะ เราก็จะได้ประมาณว่าจะมีการดำเนินการสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปนั่นเองนะคะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับข้อความที่เราเอามาแปลให้กับเพื่อนๆกันนะคะ ก็ แปลไปตามความเข้าใจนะคะ ไม่ได้แต่งเติมอะไร ถ้าเกิดว่าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน